ทุกคนคือเราจะบอกว่าเราเป็นแม่ลูกอ่อนเลี้ยงลูกอยู่บ้านแล้วเราเปิดร้านขายของใน TikTok TikTok Shop ได้มาสักพักหนึ่งปรากฏว่าวันนี้อยู่ดีเราตื่นมาแล้วเรามาเอ่อเช็คมือถือมันมีข้อความมันเด้งขึ้นมา บอกว่าคุณได้รับคำสั่งซื้อใหม่คือเป็นอะไรที่แบบดีใจมากๆ เพราะว่าเอ่อเราเพิ่งได้รับคำสั่งซื้อแรกจาก TikTok Shop นะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวรีบจัดส่งให้ลูกค้าเลยนะคะ ยังไงก็ใครที่สนใจนะคะ อะไรหมวย เนี่ยอาจารย์เอ๋ ใครที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง TikTok ให้แม่ด้วยนะคะ แล้วก็แม่มีสินค้าขายออนไลน์นะคะ ก็ยังไงฝากเข้าไปรับชมสินค้าให้แม่แล้วก็ใครสนใจสามารถสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นลูกสาวนะคะ ตอนนี้ก็อายุได้ประมาณจะสามขวบแล้ว รู้สึกจะสามขวบตอนเอ่ออีกประมาณเดือนเดือนตุลานะคะ ก็เดี๋ยวปีหน้าจะให้เข้าโรงเรียนแล้วนะคะเนาะก็วันนี้ไม่มีอะไรก็คืออยากจะบอกว่าแม่ดีใจมาก นี่จุ๊บไปทีหนึ่งเลย แม่ดีใจมากที่ได้ออเดอร์แรกจาก TikTok นะคะ แล้วก็ปกติเนี่ยก็คือเป็นแม่บ้านก็เลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านนะคะ ก็คือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์คือเลี้ยงลูกแล้วก็อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็คือเอาเวลาว่างนะคะ ไป ไปแพ็คของขายของออนไลน์นะคะ เพราะว่าปกติแม่ก็จะขายของในแอปส้มแอปฟ้าอยู่แล้วนะคะ ก็เป็นรายได้เล็กก็เป็นรายได้เล็กๆน้อยๆนะคะ ของแม่คนหนึ่งนะคะ ที่อยากหารายได้เสริมนะคะ เวลาอยู่บ้านนะคะอันนู้นนะคะนี่นะคะก็จะเป็นลูกชายนะคะ ลูกชายคนเล็กค่ะ ชื่อน้องมิกกี้เมาส์นะคะ ส่วนแม่จะเรียกว่าตีตีนะคะ ส่วนคนโตก็คือชื่อว่าน้อง Milinda นะคะ แม่ก็จะเรียกว่าหมวยหมวยน้อยอะไรอย่างนี้นะคะโอเค นี่ค่ะ ชีวิตนะคะ ก็จะวุ่นวายอยู่กับลูกนะคะ แล้วก็ จ๊ะเอ๋ อาจ๊ะเอ๋ อาจ๊ะเอ๋ตีตีมาเข้ากล้องเลยลูก มาบ๊ายบายหน่อยครับเร็วตีตีหมวย ขับรถอีกอะหืมตีตีอยู่ไหนครับอาจารย์เอ๋สุดหล่อของมามา มาช่วยมามาเข้ากล้องเหรอครับ แอไหนบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยครับ บ๊ายบายหน่อยครับ ใครที่สนใจอยากชมสินค้าของแม่นะคะ สามารถเข้าไปกดชมที่เอ่อตรงช่อง TikTok แล้วมันจะมีเอ่อตรงเป็นรูปตะกร้านะคะ ข้างล่างนะคะ แล้วก็สามารถเข้าไปเลือกชมได้เลยนะคะแม่มีสิน